มาดูเที่ยวที่ 5 เที่ยวที่ 5ท่านผู้ชมเป็นเรือในสายเอ หน้าที่ของเทพนรสิงห์ครับอยู่ร่องน้ำสีแดง เจอเรือพลังหนุ่ม 79 อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับ
เอาละครับ มาดูการรื้อฟื้น การมาทำเรือของท่านอัครเดชตู้วงศา
โอ้
ทีมงานของท่านอาจารย์วีรพงศ์ศิลปักษาคุณพี่ออส จากบ้าน ท่าคอ ในนามของพลังหนุ่ม 79 พลังหนุ่ม 79 นี่เป็นเรือพี่น้องจากบ้านท่าคอตำบลแก้งอาจสามารถร้อยเอ็ด โดยการผ่าน มือในการตกแต่งทำเรือของอู่ต่อเติ้งวัดบางไทรใหญ่สมัยนั้นกำลังฮิตกำลังดังครับปี 5152 แต่หลังจากนั้นทีมงานของผู้ใหญ่เดชมาจากนอกไม่เคยออกสนามเลยครับ
เออ
เป็นผู้ใหญ่เดชไม่ใช่แกมาจากประเทศอิสราเอลนะครับแต่นามสกุลแกบอกว่ามาจากนอก
ฮะ เออ
นะครับตอนนี้ ลงมาในนามของพลังหนุ่ม 79 เจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับท่าสะแบงเที่ยวแรกทีมงานผู้ใหญ่เบิ้มเป็นฝ่ายชนะเพชรภูคำได้มาดูเที่ยวนี้เจอกับพลังหนุ่มจะเป็นยังไงท่านผู้ใหญ่หนุ่มไฟแรง
เทพนรสิงห์ร่องน้ำสีแดงพลังหนุ่ม 79ร่องน้ำสีน้ำเงิน โรยตัวลงมา เอาละครับ ขยับตัวลงมา จุ่มพายครับออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่าเที่ยวที่ห้าไม่ต้องผวานะจ๊ะท่านผู้ชมมาดูสิว่าเรือนี่ที่มีธรรมดามีนามว่าเทพนรสิงห์พี่น้องจากบ้านท่าสะแบงเจอกับเมืองที่มีคำว่าท่าเหมือนกันระหว่างท่าขอกับท่าสะแบงท่าไหนจะไปท่าไหนจะอยู่พลังหนุ่ม 79ไอ้หนุ่มดาวมนขนธรรมทาอำเภออสมหรือว่าอาจสามารถร้อยเอ็ดจะเสร็จพี่น้องจากเทพนรสิงห์หรือไม่เที่ยวนี้ใส่กันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้าต่อท้าผายต่อผายเลยทีเดียวทีมงานผู้ใหญ่เบิ้มเจอใครไม่เจอดันมาเจอกับท่านอัครเดชโตวงศาเริ่มจะหามหันกันมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครเลยตอนนี้ลงผายแบบเต็มใบเอาละไว้ใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้ต้องยอมรับโชคชะตานะครับเที่ยวนี
มาละเว้ยมาละว่ามาแต่ของเขาของเราก็มาแม่ดูดีๆอาจจะมีเฮก็ได้ว่ายังไงพายังไงพลังหนุ่ม79พลังหนุ่ม79สาวมาเรื่อยๆสาวมาเรื่อยเอาเรือทำไมมาแบบ
้
โอ้ยเดี๋ยว
นั้นเดี๋ยวเด็ดเด็ดเจอ อุ้ย
ก็ไม่เป็นไรครับ
เอาไหม
สงสัยขั้นทรงหลุด
เดี๋ยว
โอ้
ยังมาได้อยู่เอาละครับตั้งลำได้ใส่มาหน่อยใส่มาไหมโอ้โหไม่ต้องชมครับเอาละครับตั้งลำได้เริ่มใส่กันขึ้นมาใหม่ครับดูยังครับตอนนี้โอ้โหเอาละครับว่ายังไงครับ
พยายามฉีกตัวหนีมาเลยขณะนี้คือเทพนรสิงห์ไม่สนใจตอนนี้พยายามฉีกตัวเนื้อก่อนแล้วว่ายังไงพลังหนุ่ม 79พอได้ซ้อมได้มาแค่ 3-4 วันเองตอนนี้เรือมันวิ่งเหลียวเพราะว่าแต่ก็ทันอยู่เริ่มสับเปิดภายไงมือใส่กันไหมตอนนี้เทพนรสิงห์เริ่มหนีออกมาเริ่มหนีออกมาประเป็นหนึ่งลำเรือหนีออกมาประเป็นขุมถึงเช่นที่เดียวว่าลอยหน้าลอยตาเลยทีเดียวเทพนรสิงห์พรวดเข้าเส้นชัยว่ายังไงพลังหนุ่ม
โอ้โห
79พลังหนุ่ม 79ตอนนี้ ก็พยายามประคับประคองเรือให้เข้าเส้นชัยครับเพราะว่า
โอ้โห
เรือวิ่งเร็วนั้นเอาท้ายไม่อยู่เป็นเรื่องปกตินะครับนี่เป็นเรือที่ห่างหายจากสนามไปประมาณ10 ปีแต่พวกเราก็ยังยินดีและก็ขอบคุณทีมงานจากบ้านท่าค้อด้วยความเคารพและรักอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 5 เป็นเรือในสายเอ ระหว่างเทพนรสิงห์จากท่าสะแบงร่องน้ำแดงพบกับพลังหนุ่ม 79 จากบ้านท่าค้อร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ สีแดง เป็นเรือเทพนรสิงห์จากท่าสะแบงเป็นฝ่ายชนะครับ